สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่าเกจิ Channel ก่อนจะไปรับฟังคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เรื่องเล่าประวัติวันนี้ หลวงพ่อนิ่มวัดเขาน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในระหว่างที่หลวงพ่อทองสุขอินทโชโต เป็นเจ้าวาดวัดตโนดหลวงนั้น มีพระคู่ใจสองท่านเสมือนพระเลขาอยู่สององค์คือ หลวงพ่อนิ่ม ซึ่งต่อมาได้ไปเป็นเจ้าวาดวัดเขาน้อย และอีกหนึ่งรูปคือหลวงพ่อจันทร์ ต่อมาได้ไปเป็นเจ้าวาดวัดมฤคทายวัน หลวงพ่อนิ่มวัดเขาน้อยท่านเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดก้นกุฏิของหลวงพ่อทองสุข ท่านได้จำพรรษาอยู่รับใช้ใกล้ชิดหลวงพ่อทองสุขที่วัดตโนดหลวงนานถึง 20 ปี หลวงพ่อนิ่มชื่อเดิมชื่อนายนิ่ม วัฒนพิชัย เกิดเมื่อวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2452 ที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ใช้ชีวิตในวัยเด็กช่วยบิดามารดาทำงานจนอายุ 22 ปี จึงได้ลาอุปสมบทณ พัทธสีมาวัดตโนดหลวง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีพระครูแช่มวัดนายาง จังหวัดเพชรบุรี เป็นพระอนุอุปัชฌาย์ พระครูวันวัดหนองศาลา จังหวัดเพชรบุรี เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อทองสุข อินทโชโตวัดตโนดหลวง จังหวัดเพชรบุรี เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายามังคโล หลังจากนั้นหลวงพ่อนิ่มได้อยู่จำพรรษาณวัดตโนดหลวง รับใช้ใกล้ชิดหลวงพ่อทองสุขในฐานะพระเลขา ดูแลการทำงานแทนหลวงพ่อ ขณะเดียวกันก็ศึกษาวิชาพุทธคมจากหลวงพ่อทองสุข โดยหลวงพ่อทองสุขเมตตาไว้ใจและมอบวิชาพุทธคม ที่มีอยู่ทั้งหมดให้หลวงพ่อนิ่ม รวมทั้งอบรมกรรมฐานและวิปัสสนาจนหลวงพ่อนิ่มมีความเชี่ยวชาญทำของได้ขลัง นายเชิดวันเต็ม ชาวบ้านปากน้ำอำเภอปรานบุรีเล่าว่า มงคลวัตถุของหลวงพ่อนิ่มนั้นทุกรุ่น ล้วนมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ้น โดยเฉพาะ พระปิดตาเนื้อผงเนื้อขี้ควาย เด็กในตลาดปรานบุรีทุกคนที่แขวนเมื่อไปหาหมอจะฉีดยาไม่เข้า จนต้องถอดพระออกจากคอ ส่วนตะกรุดของหลวงพ่อนั้นนายเชิดว่าสามารถลอยน้ำได้ ลุงสนิทพลอยน้อย ผู้ร่วมสร้างกับวัดหลวงพ่อนิ่มเล่าว่าผ้ายันของหลวงพ่อนิ่มมีความศักดิ์สิทธิ์มากนัก ทุกครั้งเมื่อมีการจัดงานที่บ้านจะต้องเอาผ้ายันของหลวงพ่อนิ่มขึ้นไว้ปลายเสาจุดธูปบอก รับรองว่าฝนไม่ตก ทำให้เสียงาน นอกจากนั้นลุงสนิท พลอยน้อยได้เล่าว่าขณะสร้างวัดเขาน้อยกับหลวงพ่อนิ่มนั้น ได้มีพ่อของครูแลชื่นโม โรงเรียนวัดเขาน้อยขุดพบพระพุทธรูปสมัย อมราวดี ปางประธานพรเนื้อสำริด หัก จึงเก็บไว้ในบ้าน หลังจากนั้นพ่อของครูแลก็ป่วยรักษาเท่าใดก็ไม่หาย หลวงพ่อนิ่มถามว่าที่บ้านมีพระหักๆอยู่หรือไม่ ครูแลบอกว่ามีจึงให้เอามาถวายให้ที่วัด ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานก็หายป่วยเป็นปลิดทิ้ง พระองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากมาย คนตาบอดมาอธิษฐานขอให้หายก็หายได้ หลวงพ่อนิ่มจึงได้สร้างองค์ใหญ่ไว้และ ได้สร้างเหรียญรูปพระอมราวดีพระประธานพรไว้ ต่อมานายดีจันทเสน ได้ขุดพบรอยพระพุทธบาทที่บริเวณวัดเขาน้อย หลวงพ่อนิ่มจึงได้สร้างมณฑปใส่ไว้และ มีงานประจำปีทุกปี แสดงว่าบริเวณวัดเขาน้อยอาจมีร่องรอยเป็นสถานที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาแต่ในอดีตกาล หลวงพ่อนิ่มวัดเขาน้อยเป็นพระที่มีความ ชำนิชำนาญในด้านพุทธคม และวิปัสสนาเป็นพระนักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงทำให้มีลูกศิษย์ลูกหามากมายให้การเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมาก ครับ นี่ก็เป็น เรื่องเล่าชีวประวัติ โดยย่อของหลวงพ่อนิ่มวัดเขาน้อย หากมีผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ หากรับฟังแล้วถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ